สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ รายการสาระดีๆ เกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆ เพื่อท่านได้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมครับ และในวันที่ฝนตกแบบนี้นะครับ เราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ mode 61 ครับ พี่โอโครงการนี้เป็นโครงการแบบไหนครับ
โครงการนี้เป็นคอนโดมิเนียมตึกคู่ 8 ชั้นบูม
ครับผม
ซึ่งตัวโครงการอยู่ในซอยสุขุมวิท 61 อยู่ติดกับ Park Lane เลย
อ๋อครับผม
ตัวตึกเนี่ยของโครงการเนี่ยสร้างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ
วันที่เราจะพาท่านผู้ชมมาดูนี้จะได้เห็นของจริงกันเลย
อ๋อวันนี้เราจะเห็นของจริงนะ
ใช่ไปดูโครงการกันเลยไหม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการคิดเรื่องอยู่สัปดาห์นี้เราจะพามาดูโครงการคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่กันบ้างครับ ซึ่งก็คือโครงการ mode สุขุมวิท 61 โครงการนี้เป็นคอนโดมิเนียม low rise 8 ชั้น ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 61 ครับ ซึ่งถ้าใครเคยผ่านมาก็จะเห็นว่าโครงการตั้งอยู่ตรงข้ามกับ Community Mall Park Lane นั่นเองครับ mode สุขุมวิท 61 นี้แม้จะมี 2 ตึก แต่ก็มีจำนวนยูนิตที่ไม่มากนักประมาณ 160 ยูนิตเท่านั้นเองครับ แล้วที่นี่เขาก็จะเน้นเป็นยูนิตขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างห้อง one bedroom ก็จะมีขนาดเริ่มต้นที่ 43 ตารางเมตร ส่วนห้อง two bed ก็จะเริ่มอยู่ที่ 78 ตารางเมตร ไปจนถึง 109 ตารางเมตรเลยครับ ตอนนี้โครงการก็สร้างเสร็จใกล้จะเต็มที่แล้ว เราไปดูห้องของจริงกันเลยดีกว่าครับ
เข้ามาในห้องตัวอย่างแล้วนะบูม
มาแล้วครับพี่โอ
ห้องนี้เป็นห้อง two bedroom 87.5 ตารางเมตร
ครับ
ห้องเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะขายเป็นห้อง fully fitted ก็คือให้เฟอร์บางส่วน แต่ห้องนี้เป็นห้องตัวอย่างที่เขาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมาให้ดูว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน นะแต่ก่อนที่จะไปดูในห้องเนี่ยพี่อยากจะอธิบายตัวประตูก่อน
ครับผม ยังไงพี่
ประตูที่นี่เข้ามาจะได้เป็น digital door lock นะ
ครับผม
ก็ใช้การ์ดแล้วก็กดรหัสได้
ครับ
แล้วก็ตัวขนาดของประตูเนี่ยจะเป็นประตูขนาด oversize นิดนึง
มันดูใหญ่ๆนะพี่
ใช่ มันกว้างขึ้นกว่าเดิม นิดนึง สูงขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยนึงเองแต่มันทำให้ประตูดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมพอสมควร
ครับ ครับ มันก็จะดูแบบมีความ grand เพิ่มขึ้นมาหน่อย
ใช่ เวลาเราเดินเข้ามาในห้องนี้ปุ๊บ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างบน
เอาไว้ทำอะไรพี่
จับความเคลื่อนไหวเรา พอมีคนเดินเข้ามาในห้อง มันจะเปิดไฟอัตโนมัติให้
อ๋อ
ไฟทางนะ เราจะได้ไม่ต้องมาคลำหาสวิตช์ไฟเปิดไฟไง
ครับผม
แเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอส่วนของพื้นที่ที่เขาพิ้วเป็นตู้เก็บของไว้ให้
เออที่นี่เขาเน้นพื้นที่เก็บของนะพี่โอ
ใช่เพราะว่าคนที่ซื้อที่นี่แน่นอนต้องเป็นคนมีของพอสมควรอยู่แล้ว
ครับ
เข้ามาเราในส่วนของ living area เราเจอโต๊ะทานข้าว
อ่ะ แบบสี่ที่นั่ง
4 ที่นั่ง ใช่ ก็วางอยู่ตรงนี้อยู่ติดกับครัวที่เป็นแผนที่ตรงนี้
ครับผม อ่ะ
แผนที่ที่เนี่ยได้เป็นแผนที่รูปตัว U
ครับ
ซึ่งการใช้งานมันน่ะค่อนข้างจะครบเลยแหละ เพราะว่าตรงส่วนนี้เราใช้เป็นส่วนเตรียมอาหารได้
อืม ครับผม
ล้างจานล้างอาหารเตรียมนู่นเตรียมนี่เสร็จปุ๊บ
ล้างผักอะไรตรงนี้
พอเรามาอยู่ตรงส่วนของเชฟอันนี้
อืม
เราก็สามารถหยิบ ได้สองด้าน
เออ มาคลุกเคล้า
ใช่ มีพื้นที่วางของเยอะพอสมควรตรงนี้ช่วยกันทำครัวสองคนสบายๆ
ต้มผัดแกงทอดได้เลย
พื้นที่แค่นี้เอาอยู่แน่นอน
ครับ ครับผม
แต่ส่วนตรงนี้เนี่ย
อืม
นอกจากจะใช้ทำครัวเตรียมอาหารแล้ว มันยังมีฟังก์ชันอื่น
เออนะ เวลางานพี่เวลางาน
<laughs> ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันบ้าง
ครับผม
ส่วนถัดมาก็คือส่วนของ living area แน่นอนทำอาหารทานข้าวแล้วก็รับแขกนั่งเล่นดูทีวีกัน
ครับ อืม
เราจะคุ้นเคยกับคอนโดมิเนียมที่มีวางโซฟาแบบนี้ แล้วก็ดูทีวีอยู่ด้านเดียว
อ๋อเออไม่ได้มีแบบสองฝั่งแบบนี้เนอะ
จะไม่มีสองฝั่งแบบนี้เพราะ
อันนี้เวลาแบบว่าแขกไปใครมาเราก็นั่งสองฝั่งแบบนี้
ใช่นั่งคุยกันได้
เวลาจะดูทีวีแล้วก็นั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ก็ย้ายมานั่งด้านนี้ได้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่คล้ายบ้านมากขึ้น
ครับ อืมครับผม
ทีนี้บางวันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากนั่งอุดอู้อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียว เราอยากจะดูส่วนของข้างนอก
อืม
อยากจะอยู่ข้างนอกบ้าง ส่วนของ outdoor บ้าง
ก็จะมีระเบียงอยู่ด้านนี้
ใช่ ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยมันเป็น ประตู 3 ชิ้น
อ๋อเปิดออกกว้างเลย
เปิดได้กว้าง พอเปิดได้กว้างปุ๊บเนี่ย มันแทบจะดูเป็นส่วนพื้นที่เชื่อมโยงกันกับ living area ได้
เป็นสเปซเดียวกันออกไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ แล้วจะสังเกตว่าที่พี่ยืนอยู่ที่ระเบียงเนี่ย วันนี้วันฝนตกแต่ระเบียงไม่เปียกเลย
ครับผม
เพราะว่าเขามีกันสาดข้างนอกตึกที่ช่วยบัง
อืมเป็นส่วน
แดดแล้วก็บังละอองฝนไว้ให้
ของอาคารที่ยื่นออกไปเลย
ใช่ถูกต้องทุกห้องก็เป็นแบบนี้หมด ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ
ครับผม ครับ
ระเบียงห้องไม่เปียกมันก็ใช้งานได้ดีกว่า
อืม
ไปดูส่วนของห้องนอนกันบ้างบูม
ไปครับ
ห้องนอนอยู่ด้านนี้นะ ทั้งห้อง Master Bedroom และห้องเล็กดูห้องเล็กก่อน
อืม
ห้องนี้เรียกว่าเป็นห้องนอนเล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่
ครับผม อ่ะ
สามารถจัดวางเตียง6ฟุตขนาดใหญ่ได้
ครับผม
วางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ ตรงนี้ จะแขวนทีวีก็ได้
แผนทีวี
แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยไว้โล่งๆแบบนี้ก็ได้
ครับผม
ส่วนของห้องน้ำอยู่ด้านนี้อยู่ตรงข้ามห้องนอนเล็กนี่แหละ
อืม
ห้องน้ำนี้ใช้งานร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องรับแขก
ครับ
ฟังก์ชันก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐาน
มี3 ฟังก์ชัน
ก็จะ ใช่ก็จะมีตัว shower box ซึ่งมี
Shower Box
rain shower อยู่แบบนี้
ครับผม
ตรงนี้ก็เจาะ วางอุปกรณ์อาบน้ำเจาะผนังไว้ให้แบบนี้
อ่ะ เช่นเคยนะ
ใช่ ห้องน้ำเนี่ยเราก็จะสังเกตดูประตูห้องน้ำก็เป็น oversize
เออ
ก็จะสูงกว่าปกติพอสมควร
จริงด้วยนะพี่โอ
Master bedroom อยู่ด้านนี้บูมมาดูเลย
ครับผม
ตัว master bedroom ก็เหมือนกับ ด้านหน้าห้องเลยนะคือเขาบิ้วตู้มาให้เพียบเลย
อืมเอ้ย
คือทั้งผนังเนี่ยคือตู้ที่เขา
เต็มผนังเลยนะ
ใช่นี่คือส่วนที่เขาบิ้วมาให้นะ
ตู้เสื้อผ้าเต็มผนัง
ใช่ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางทีวี
ครับ
ถ้าเราไม่ชอบมีทีวีในห้องนอนเราก็ทำเป็นที่วางอย่างอื่นของอย่างอื่นพวกหนังสือได้
ครับผม
ผนังรับวิวได้เป็นกระจกพื้นจดเพดานแล้วก็ หน้าต่างเขาจะเป็นหน้าต่างบานกว้างยาวแบบนี้
อืมรับวิวได้เต็มที่
ใช่ก็หน้าต่างมันบานกว้างยาวแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เปิดแล้วดูมันดูกว้างขึ้น
เฮ้ยพี่โอครับมาดูฝั่งนี้ดินี่เขาทำเป็นโต๊ะทำงานนี่ไว้ฝั่งนี้ด้วยนะพี่โอ
โต๊ะนี้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ถ้าบูมมานั่งตรงนี้ยึดพื้นที่ตรงนี้ได้นะมันจะกลายเป็นโต๊ะทำงานวางโน้ตบุ๊กใช่ไหม
อ่า อ่ะ ครับ
แต่ถ้าแฟนบูมยึดพื้นที่ตรงนี้มันจะกลายเป็นโต๊ะแต่งตัวทันที
เออจริงด้วยนะแบบติดกระจกตรงนี้นะพี่โอ
ใช่ ถ้าให้ผู้หญิงยึดตรงนี้นะเป็นโต๊ะแต่งตัวแน่นอน
เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแน่นอน
ใช่ห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ครับ
ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้
ครับผม
พอเข้ามาในห้องน้ำปุ๊บสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดก็คือไฟ
เออสว่างขึ้นเลย
ที่นี่เขาจัดไฟค่อนข้างโอเคเพราะว่า เวลาเราไปที่คอนโดหลายๆที่บางทีเนี่ยไฟมันจะมืดเวลาเรามาส่องกระจกไฟติดอยู่ข้างบนแล้วมันจะส่องหน้าเรามืดๆ
เออหน้ามืดเลย
แต่ที่นี่เนี่ยเขารู้
ครับ
ก็ไฟตรงนี้ก็จะสว่างตรงนี้ก็จะสว่างกระจกดูหน้าตัวเองก็จะดูดี
ครับ เออเวลาแต่งนุ่งแต่งหน้าด้วยเนอะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นอ่างล้างหน้าแบบ double
ครับ
นี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มโมเสกไว้ให้ตลอดผนังทั้งหมด
อืมครับผม
ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้โถสุขภัณฑ์ จะมีส่วนของผนังที่เขากรีดเป็นผนังกระจกไว้ให้
เขากรีดไว้ตรงนี้
ใช่ตรงนี้เวลาเราจะเข้ามาทำธุระนานๆอยากจะอ่านหนังสือไปด้วย
อ๋อเออ
ใช่ไหมมันก็มีช่องแสงธรรมชาติให้
เขารู้พฤติกรรมผู้บริโภคดีนะพี่โอนะ
ใช่ ห้องนี้เนี่ย ได้2ฟังก์ชันก็คืออ่างอาบน้ำ
ครับ
แล้วก็ shower box
ครับผม
วันไหนที่เราอยากจะแช่น้ำสบายๆเราก็มาแช่น้ำในอ่างอาบน้ำได้
อืม
วันไหนที่อยากจะอาบแบบปกติเร็วๆก็มาอาบในนี้ได้
แล้วไม่ต้องไปยืนอาบในอ่างด้วยนะ
ใช่ส่วนของ shower box ที่นี่อ่ะมันควรจริงประตูมันควรต้องผลักเข้าไปข้างในนะ
เออ
พอเปิดออกมาปุ๊บน้ำที่มันเปียกมันจะเปียกส่วนแห้ง
อ๋อเออนะ
อันนี้แก้ไขได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอประตูนี้
ครับ
เราสงสัย อาจจะบางคนอาจจะสงสัยว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ไม่วางอยู่ที่ระเบียงด้านเมื่อกี้ที่เราพาไปดูเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
อืมมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ที่นี่แหละ พอเปิดออกมาปุ๊บมันจะเป็นส่วน
อื ม
yard ข้างนอกเป็นพื้นที่ข้างนอก
เป็นระเบียงด้านหลัง
ใช่ซึ่งสามารถ วางเครื่องซักผ้าได้ด้วยตรงนี้จะเป็นส่วนที่เขาวางคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่า อ๋อครับผม
พอพี่เปิดประตูเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีเสียงรบกวนจากข้างนอกพอสมควรนะ
เออจริงด้วยครับ
แต่พอปิดประตูปุ๊บเงียบ เพราะว่าประตูนี้เขาซีลมาค่อนข้างโอเค
อืม ครับผม
นี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่าง two bedroom ของ mode สุขุมวิท 61 แต่ที่นี่มีห้อง
ครับ
one bed ที่มีอะไรน่าดูอีกหลายอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ครับผม
เข้ามาในห้องเลยบูม
มาแล้วครับ
ห้องนี้ก็เป็นห้อง one bedroom 54 ตารางเมตรนะบูม
ครับผม
ซึ่งฟังก์ชันของห้องนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชัน one bedroom ที่ใหญ่ ที่เป็นห้องใหญ่เราจะมาดูว่าเขาแบ่งฟังก์ชันการใช้งานยังไง
อืมจริงด้วยนะ ครับผม
เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นส่วน living area ซึ่งส่วนแรกที่เราจะเจอคือส่วนของครัว
อืม เออพี่โอทำไมเขาแบ่ง pantry ออกเป็นสองฝั่งเงี้ย
เพราะว่าการใช้งานมันแตกต่างกัน อย่างแผนที่ด้านนี้เนี่ยเวลาเราหยิบของมาจากตู้เย็นปุ๊บ
อืม ครับ
เราก็เอามาล้างมาอะไรเตรียมของหรือ
จะเป็นเหมือนทำครัวนิดนึงฝั่งนี้
ใช่หรือล้างจานทำครัวจะสังเกตว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนหนักเลยแหละ
ครับ
เลอะเทอะอะไรพวกนี้เต็มที่
ครับผม
ส่วนของด้านนี้จะเป็นส่วนเบา
ครับ
เน้นการทำอาหารเบาๆใช่แล้วก็ชงกาแฟทำขนมปังเพราะว่าตรงนี้เขาดีไซน์เป็นตู้เก็บอาหาร
แบบอาหารชงอาหารเช้า อืม เออจริงด้วยนะแบบพื้นที่เก็บของอะไรเยอะๆนิดนึง
ใช่ไหม ใช่ส่วนของที่นั่งเล่นดูทีวีอยู่ด้านนี้ซึ่งวางอยู่ติดกับระเบียง
ครับ
ตัวระเบียงนี้ก็จะเป็นตัวประตู3ชิ้นเหมือนกันนะ ก็เปิดได้กว้าง
อ่า
พอเปิดออกมาปุ๊บ
เหมือนห้องเมื่อกี้เลย
ใช่เปิดออกมาใช้งานได้เต็มที่นะเพราะว่าระเบียงมันไม่เลอะเทอะแล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ถูกแยกไว้ต่างหาก
อืมมีประตูบังอย่างนี้
ถูกต้องแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าวางอยู่ตรงนี้ได้ด้วย
ครับ
ปกติเนี่ยที่ mode เนี่ย ห้องของเขาเนี่ยจะมีห้อง2ส่วนเพราะตึกมันหันชนกันใช่ไหม
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเปิดออกไปเป็นวิวด้านนอก
อืม
ตัวระเบียงก็จะเปิดโล่งแบบนี้แหละแต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะเปิดออกมาปุ๊บจะเจอตึกฝั่งตรงข้าม
ครับผม อ๋อเพราะมันเป็นวิวสระว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ก็จะเห็นห้องตรงข้ามเขากลัวเสีย privacy เพราะฉะนั้นเขาจะมีกริลอีกอันบังไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแต่ละห้องอ่ะก็จะมองไม่เห็นกัน
ครับผม
นะ ห้องของเขาอ่ะดีไซน์แบบเน้น privacy เป็นหลักแหละ ส่วนของห้องนอนอยู่ด้านนี้ ห้องนอนด้านนี้ซึ่งเราจะเห็นเป็นผนังเนี่ยเหมือนเป็นผนังทึบอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันเป็นประตูเข้าห้องนอน
อืม อ่ะเปิดออกแบบนี้ได้
เปิดออกแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นมันเป็นห้องนอนใช่ไหม
อ๋อ
ผู้หญิงก็เปิดง่ายๆนะเพราะว่ารางมันอยู่ข้างบนแล้วค่อนข้างจะเปิดได้ง่ายๆใช่เป็นห้องโล่งๆเลย
เออพอเปิดออกแล้วมันก็จะดูโล่งเลยนะพี่โอ เนี่ยแบบว่าผมนั่งตรงนี้แล้วดูทีวีตรงนู้นได้เลย
ใช่สบายๆเลยส่วนตรงนี้เนี่ยเขาวางเป็นโต๊ะอเนกประสงค์วางชิดหน้าต่างให้ทำงานตรงนี้ได้
ครับ ครับผม เออได้แสงธรรมชาตินะพี่โอนะ
ใช่ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นบูม
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยสามารถเดินเข้าจากส่วนของห้องนอนได้แบบนี้เลย
อืม
ซึ่งเดินเข้าอีกด้านหนึ่งก็ได้นะก็คือเดินออกมาในส่วนของ
อ๋อ
living area แบบนี้
มีทางเข้าสองทาง
ใช่ก็จะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำที่เข้าออกได้2ด้าน
ครับ
เวลาแขกไปใครมาเราก็เลื่อนประตูปิดใช่ไหมกลายเป็นส่วนรับแขกที่แบบว่ามี
ครับ
privacy ไม่เห็นห้องนอนของเรา
อืมจริงด้วยครับ
จะเข้าห้องน้ำก็เข้าจากห้องครัวได้
ครับ
นี่ก็เป็นห้อง one bedroom 54 ตารางเมตรของ mode สุขุมวิท 61 เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างล่างดีกว่าไป
ครับผม ไปกันเลยครับ
กันเลย
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็กลับมานั่งกันอยู่ที่ล็อบบี้ของตัวโครงการนะครับซึ่งอาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงเนอะพี่โอเนอะเพราะว่ามันเป็นแบบ outdoor เนอะ
เรียกว่าเป็น semi outdoor ดีกว่าบูมเพราะว่าเขายังมีหลังคาอยู่แต่ว่าเขาจะออกแบบมาให้โปร่งโล่งขนาดหลังคายังใส่เป็นหลังคากระจกเลย
จริงด้วยครับ พี่โอครับว่าแต่โครงการ mode 61 นี่มันเหมาะกับใครครับ
เหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านสุขุมวิทบูมคือยังต้องการความสะดวกและความอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับผม
แต่ก็ต้องการความสงบไม่พลุกพล่านและเน้นความเป็นส่วนตัวนิดนึง
ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการ mode 61 นะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับผม
หรือถ้าท่านไม่อยากจะพลาดรายการคิดเรื่องอยู่นะครับอย่าลืมกด subscribe ครับหรือเข้าไปที่ youtube.com/thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและหากคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับก็อย่าพลาดชมรายการคิดเรื่องอยู่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปพี่โอหิวข้าวแล้ว
ไปเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวที่ Park Lane
ไปหาอะไรกินกัน
โอเค
เขาบอกว่าข้าวห่อไข่อร่อยใช่ไหม
เอาเลย